Hi baby, are you ready? โอเค สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็สวัสดีวันสงกรานต์ไทยบ้านเรา สวัสดีปีใหม่ไทยเรานะคะ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน อากาศวันนี้ร้อน คูเปอร์ร้อน วันนี้วันเปิดหน้าต่าง ประตูหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านไว้นะคะ ทุกคนลมโกรกเข้ามา อุณหภูมิบ้านวันตอนนี้ เจ็ดสิบเจ็ด องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ยังไงดูแลสุขภาพนะทุกคน ถ้ารัฐไหนที่อากาศร้อนแล้วนะทุกคนก็กินไอติม <laughs> คลายร้อนนะทุกคน ดูแลสุขภาพค่ะ วันนี้มาคุยเรื่องอะไรดีทุกคน มาสองเรื่องเนาะ มาคุยกันในเรื่องอัตราเงินเฟ้อนะคะ ที่สูงทำให้คนอเมริกันต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็มาต่อด้วยเรื่องของผู้อพยพนะคะ โอ้โอ้ย ผมมามิ <laughs> โอเค มาเริ่มที่อัตราเงินเฟ้อนะคะ ของอ่าสหรัฐนะคะ มีผลกระทบต่อชาวอเมริกันหรือเปล่านะคะ คูเปอร์ร้อนนะนี่ตัวยูร้อนมากเลย ขนเยอะด้วยอะ คูเปอร์เริ่มร้อน อัตราเงินเฟ้อที่สูงนะคะ ทำให้ชาวอเมริกันต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ อีก หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ อัตราเงินเฟ้อที่สูงทำให้ชาวอเมริกันต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหกสิบเก้า ดอลลาร์ต่อเดือนเมื่อเทียบกับ อ่า สามปีที่แล้วนะคะ คูเปอร์ are you gonna coming baby? Stand up. โอเค อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง ส่งผลให้ชาวอเมริกันโดยเฉลี่ยต้องใช้เงินมากขึ้นเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ Such a good boy baby ครัวเรือนทั่วไปนะคะในสหรัฐในสหรัฐอเมริกานะคะจำเป็นต้องจ่ายเงินเพิ่ม สองร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ต่อเดือนในเดือนมีนาคมเพื่อซื้อสินค้าแล้วก็บริการแบบเดียวกับที่เคยทำเมื่อปีก่อนนะคะ เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อยังคงสูงตามการคำนวณของมาร์คแซนดิสนะคะ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ อ่า Moody Analytics ร่วมกับ Fox Business นะคะทุกคน มาร์คแซนดี้แซนดี้นะคะ เป็นคนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะคะ จะได้ยินเสียงรถแล่นผ่านหน้าบ้านวันนะทุกคน ชาวอเมริกันนะคะจ่ายเงินโดยเฉลี่ยนะคะ เพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้น หนึ่งพันหกสิบเก้า เหรียญสหรัฐนะคะ เมื่อเทียบกับเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ก่อนที่วิกฤตเงินเฟ้อจะเริ่มต้นขึ้นนะทุกคน การวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่าแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อนะคะ จะลดลงจากระดับสูงสุดในช่วงกลางปี อ่า อ่า สองพัน เท่าไหร่ สองพันยี่สิบสอง นะคะ แต่หลายครอบครัวก็ยังไม่เห็นการบรรเทาที่เป็นสาระสำคัญนะคะ ก็ยัง ยังคงมีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่นะคะ อัตราเงินเฟ้อนะคะ ยังไม่เพียงแต่หยุดนิ่งเท่านั้นนะคะ ทุกคน แต่ยังเคลื่อนตัวไปในทาง อ่า ที่ผิดนะคะ อันนี้ลิซ่ากล่าวนะคะ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ Bright เอ็ม แอล เอส กล่าวอย่างนี้นะคะ กระทรวงแรงงานนะคะเปิดเผยเมื่อวันพุธนะคะว่าดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ นะคะซึ่งเป็นตัววัดราคาสินค้าในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งรวมถึงน้ำมัน เบนซิน ร้านขายของชำค่าเช่า เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมจากเดือนก่อนหน้านะคะราคาเพิ่มขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วสูงกว่าตัวเลข สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่บันทึกไว้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะไม่นานก่อนที่วิกฤตเงินเฟ้อจะเริ่มขึ้นราคายังคงเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งถึง สิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราเงินเฟ้อนะคะได้สร้างแรงกดดันทางการเงินอย่างรุนแรงให้กับครัวเรือนส่วนใหญ่ในสหรัฐนะคะซึ่งถูกบังคับให้ต้องจ่ายเงินเพิ่มสำหรับสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นอาหารค่าเช่า ภาระดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างไม่สมสัดส่วนโดยชาวอเมริกันผู้มีรายได้น้อยซึ่งเงินเดือนที่ขยายออกไปแล้วนะคะได้รับผลกระทบอย่างมากจากความผันผวนของราคานะคะ เขาบอกว่าเหตุใดร้านขายของชำจึงมีราคาแพง ดัชนี ซี พี ไอ นะคะยังคงสูงกว่าอัตราปกติ ก่อนเกิดโรคระบาดนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเช่นอาหารค่าเช่าแล้วก็ค่าดูแลเด็กยังคงแพงกว่าเมื่อหนึ่งปีที่แล้วมากนะคะต้นทุนที่อาศัยแล้วก็น้ำมันเป็นตัวขับเคลื่อนที่ใหญ่ที่สุดของอัตราเงินเฟ้อ เมื่อเดือนที่แล้วซึ่งคิดเป็น มากกว่าครึ่งหนึ่งของการเพิ่มขึ้นอย่าง เพิ่มขึ้นของรายเดือนทั้งหมดนะคะ ค่าเช่านะคะทุกคนเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนี้แล้วก็เพิ่มขึ้น ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องที่น่ากังวลเนื่องจากว่าต้นทุนที่อยู่อาศัยที่สูงขึ้นนะคะส่งผลกระทบโดยตรงแล้วก็รุนแรงต่องบประมาณของครัวเรือนมากที่สุดนะคะราคาน้ำมันเบนซินนะคะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะคะ การเพิ่มขึ้นของราคาอื่นๆยังพิสูจน์ให้เห็นอย่างต่อเนื่องในเดือนมีนาคมนะคะ อาหารนะคะราคาอาหารมาดูกันนะคะซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจถึงภาวะเงินเฟ้อสำหรับ ชาวอเมริกันจำนวนมากนะคะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งเดือนนะคะโดยรวม แล้วนะคะ ราคา ของชำเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งเขาบอก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ไม่นานก่อนที่วิกฤตเงินเฟ้อจะเริ่มขึ้นนะคะ ต้นทุนการประกันภัยรถยนต์ก็เพิ่มขึ้นเป็นเดือนที่ห้าที่ติดต่อกันนะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะคะทุกคน อย่างค่าบ้านวันนะคะ ค่าประกันบ้านนะก็เพิ่มเพิ่มขึ้นทำให้ค่าผ่อนบ้านเราก็เพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ อย่างที่เราทราบกันนะคะ นี่เป็นรายงานที่เจ็บปวดแล้วก็มีจุดสว่างน้อยสำหรับผู้บริโภคอันนี้นะคะ โรเบิร์ต ฟลิก นักเศรษฐศาสตร์องค์กรจาก Navy Federal Credit Union กล่าวนะคะ เขาบอกว่าเมื่อพวกเขาใช้จ่ายกับสิ่งของในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะ ชาวอเมริกันก็เริ่มใช้เงินออม แล้วก็หันมาใช้บัตรเครดิตมากขึ้นเพื่อเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายพื้นฐานเหล่านั้นนะคะ ก็นี่บัตรเครดิตนะคะ พุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะทุกคน ณ สิ้นเดือนธันวาคมตามข้อมูลของ Federal Reserve นะคะ แห่ง นิวยอร์กนะคะ ในช่วง สาม เดือนตั้งแต่เดือนตุลาถึงเดือนธันวานะคะ นี่บัตร เครดิตทั้งหมดนะคะ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง จุดหนึ่งสาม ล้านล้านดอลลาร์นะคะ เพิ่มขึ้น ห้าสิบ ล้าน ห้าสิบพันล้านดอลลาร์ หรือ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้านะคะ ตามรายงานนับเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในข้อมูลของเฟดย้อนหลังไปถึงปี สองพันสาม นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นปีที่สิบติดต่อกันนะทุกคน อันนี้ก็เป็น เงินเฟ้อนะคะ ที่มีผลกระทบต่อ คนอเมริกันนะคะ ก็อัตราเงินเฟ้อที่สูงก็ทำให้คน อเมริกันหรือชาวอเมริกันนะคะ ต้องเสีย เงินเพิ่ม ในการ จับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าอาหาร ค่าน้ำมันทุกอย่างเลยนะคะ ก็ทำให้บัตรเครดิตมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็อย่างที่รายงานไปของอธนาคารนะคะ ธนาคารกลาง ตอนนี้ก็ ก็ยังยังสูงอยู่นะทุกคนเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของผู้อพยพใน ในสหรัฐอเมริกานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะผู้อพยพในสหรัฐอเมริกาเป็นตัวแปรสำคัญ ในการดันเศรษฐกิจหรือเปล่านะทุกคนมาดูกันนะคะ หนึ่งในปัจจัยโดดเด่นนะคะที่ผลักดันให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเติบโตได้อย่างเกินคาดหมายนะคะก็คือตลาดการจ้างงานที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็อาจกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ลด ความคาดหวังของบรรดานักวิเคราะห์แล้วก็นักลงทุนที่ต้องการเห็นธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะลดดอกเบี้ยนโยบายในปีนี้ทั้งในแง่ระยะระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นนะคะไม่ไม่เป็นแต่ระยะเวลาเท่านั้นนะแล้วก็อัตราในการลดด้วยนะทุกคนอันนี้เขาก็ มีความหวังนะคะล่าสุดนะคะการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะเดือนมีนาคม พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ สามแสนสามพัน ตำแหน่งนะคะสูงกว่าที่ตลาดคาดหมายว่าจะมีเพียง สองแสน ตำแหน่งนะคะแล้วก็ยังสูงกว่าเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ตำแหน่งนะคะก็ปกติแล้วนะคะการจ้างงานที่มากแล้วก็แข็งแกร่งมักเป็นการส่งสัญญาณว่าเงินเฟ้อจะเร่งตัวขึ้นนะคะเพราะมันหมายถึงเศรษฐกิจเติบโตดีมีความต้องการสินค้าและบริการมากธุรกิจต่างๆนะคะจำเป็นที่จะต้องจ้างคนงานเพิ่มขึ้นหากนายจ้างขาดแคลนแรงงานก็ต้องขึ้นค่าจ้างเพื่อจูงใจผลลัพธ์ก็จะลงเอยที่นายจ้างจะมีต้นทุนโดยรวมในการทำธุรกิจสูงขึ้นแล้วก็จะส่งผลผ่านต้นทุนไปที่ราคาสินค้าและบริการนะคะ Hi Cooper what you got baby mm, you got something for mommy โอเคถึงแม้ในปัจจุบันนะคะเงินเฟ้อของสหรัฐเมื่อเทียบรายปีจะยังสูงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ก็ยังถือว่าต่ำกว่าช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสอง นะคะที่เคยขึ้นไปสูงสุดถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนทำให้บรรดานักเศรษฐศาสตร์เชื่อมากขึ้นเรื่อยๆนะคะว่าการที่มีต่างชาติเนี่ยอพยพเข้ามาในสหรัฐอเมริกาอย่างมากในช่วงหลังจากวิกฤตวิกฤตการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะผ่านพ้นไปคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจสามารถเติบโตได้อย่างสม่ำเสมอโดยไม่ดันให้เงินเฟ้อพุ่งขึ้นและพอผู้อพยพนะคะเหล่านี้สามารถช่วยให้นายจ้างสามารถจ่ายค่าจ้างในอัตราที่ไม่กระทบต่อราคาสินค้ามากนักนะคะเดวิด มอลเลโคนะคะหัวหน้าหัวหน้านักนักเศรษฐศาสตร์ของ Goldman Sachs นะคะชี้ว่าการที่มีผู้อพยพนะคะเพิ่มขึ้นเป็นคำตอบที่ว่าทำไมเราถึงมีเศรษฐกิจที่เติบโตแข็งแกร่งแล้วก็เงินเฟ้อต่ำไปพร้อมกันได้ผู้อพยพเหล่านี้นะคะทำให้ถึงแม้ว่าผู้บริโภคจะจับจ่ายมากขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ราคาต่างๆนะคะก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักและที่จริงแล้วนะคะมาตรวัดความตึงตัวของตลาดแรงงานอย่างเช่นค่าจ้างเริ่มลดลงด้วยซ้ำเขาว่าอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงน้อยมากไม่ได้เพิ่มขึ้นมากแต่อย่างใดนะคะสำนักงบประมาณสภาคองเกรสของสหรัฐนะคะเป็นหน่วยงานรัฐบาลกลางแห่งแรกที่ออกมาระบุว่าการเพิ่มขึ้นอย่างมากของผู้ผู้อพยพ <laughs> ที่เริ่มเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ตลาดแรงงานสหรัฐโดยรวมขยายตัวนะคะ ก็เขามีข้อสรุปนะคะว่า ปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะทนทานต่อการเติบโตอย่างแข็งแกร่งของการจ้างงาน โดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะ เพิ่มราคาให้สินค้าต่างๆ การเติบโตอย่างรวดเร็วของประชากรแล้วก็แรงงาน หมายถึงการจ้างงานสามารถเติบโต ได้รวดเร็วมากกว่าที่เคยคิดกันก่อนหน้านี้นะคะ โดยไม่สร้างแรงกดดันต่อเงินเฟ้อนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะทุกคนผู้อพยพนะคะเป็นปัญหา ภายในประเทศที่อ่อนไหวที่สุดที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะต้องเผชิญ เพราะว่าผลสำรวจกะของ เกลลับนะคะพบว่าชาวอเมริกันที่ตอบแบบสอบถามระบุว่าผู้อพยพนะคะเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดของประเทศ ขณะที่พรรครีพับลิกันนะคะเป็นพรรค ฝ่ายค้านเรียกร้องให้ไบเดนใช้มาตรการเด็ดขาดเพื่อปกป้องไม่ให้ผู้อพยพไหลเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เมืองใหญ่นะคะทุกคนอย่างเช่นนิวยอร์กชิคาโกเผชิญกับวิกฤตการณ์ ที่ส่วนหนึ่งเกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองเมื่อเกรกแอบบอตนะคะผู้ว่าการรัฐเท็กซัสซึ่ง ต่อต้านนโยบายผู้อพยพของไบเดนได้ประชดด้วยการใช้รถบัสนะคะทุกคนขนผู้อพยพ ผู้อพยพไปไว้ที่เมืองเหล่านี้นะคะโดยที่ผู้เกี่ยวข้องไม่พร้อมที่จะรับมือนะคะขณะเดียวกัน แอบบอตนะคะก็ขัดขืนคำสั่งศาลด้วยการสร้างรั้วที่ชายแดนเท็กซัสนะคะทุกคนเพื่อป้องกันผู้อพยพจากเม็กซิโกคือจริงๆมัน <laughs> คืออพยพมาเยอะมากนะคะไม่ใช่พันสองพันเป็นหมื่นๆนะทุกคนในแต่ละวันนะคะ ถ้าดูข่าวแบบจริงๆลึกๆนะคะ คนอพยพเยอะมากนะคะทุกคน อันนี้เราไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ไปว่าเขานะเพราะว่ามันเยอะจริงๆเขาถึงแบบประชดแบบนั้นนะคะแต่ประเด็นที่สำคัญที่กำลังถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนในสังคมอเมริกันเป็นปัญหาเกี่ยวกับผู้อพยพที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะทุกคนหรือไม่มีเอกสารถูกต้องแต่ว่าผู้อพยพส่วนใหญ่ได้รับอนุญาตให้ทำงานอย่างถูกต้องในสหรัฐอเมริกาซึ่งนักเศรษฐศาสตร์เห็นว่าพวกเขามีแนวโน้มจะไม่ จะใช้จ่ายเงินค่าจ้างที่ได้รับมานั้นมาซื้อสินค้าและบริการ และการบริการในสหรัฐอเมริกานะคะในขณะเดียวกันนะคะพวกเขาก็ช่วยเพิ่มจำนวนแรงงานในตลาดช่วยสร้างความสมดุลระหว่าง จำนวนแรงงานกับความต้องการซื้อสินค้าและบริการผลลัพธ์สุทธิจึงออกมาในลักษณะที่ว่ามันส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อน้อยมากเขาว่าอย่างนี้นะทุกคนอันนี้ก็เป็นในเรื่องของผู้อพยพพูดถึงผู้อพยพนะทุกคน อย่างเราเข้ามาใช่ไหมมาถูกต้องเราเสียตังค์ กว่าจะได้ทำงานเราก็ต้องรอกรีนคาร์ดรออะไรประมาณนี้นะทุกคน อย่างน้อยก็ เก้าสิบวันสามเดือน ในการ เขาเรียก สมัครใบกรีนการ์ดเพื่อจะได้ทำงานนะทุกคนต้องมีใบ socialsecurity มีเลขนั้นนะคะถึงจะทำงานได้แต่อันนี้อพยพมา บางคนไม่ถูกต้องแต่ว่าได้ทำงาน นะคะเข้าเข้ามาผิดกฎหมายไม่มีเอกสารแต่ว่าผู้ผู้อพยพส่วนใหญ่ได้รับอนุญาตให้ทำงานอย่างถูกต้อง กฎหมายในอเมริกาพูดถึงมันก็ไม่แฟร์สำหรับคนที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายนะคะแล้วก็ต้องเสียตังอะไรเยอะแยะถึงจะได้ทำงานนะทุกคนอันนี้ก็คิดวันนะไม่รู้เหมือนกันเนาะ อพยพมาเยอะเกินอะ แล้วก็ อย่าไปว่าผู้ว่าการรัฐเขาเลยนะ <laughs> เขาทำประชดอย่างนั้นวันว่านะ เนาะ พูดถึง ถ้าจะเข้ามาเข้ามาถูกกฎหมายเสียตังค์เหมือนเราเสียนะอย่างเรากว่าจะได้มาอยู่ที่นี่เราก็ มีการจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเยอะทำถูกต้องอะนะทุกคน ฮะโอเคทุกคนวันนี้วันเอามา สองเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่ามียังไงบ้างเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกับวันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้วันขอบคุณมากๆนะคะยังไงดูแลสุขภาพโอ้ยคูเปอร์ยู ฉลาดจริงๆวันแล้วก็คูเปอร์ <laughs> ไปก่อนนะคะทุกคนยังไงก็ enjoy กับอากาศนะคะโอ้ยมันมีจุ๊บมาไม่ด้วย ก็ enjoy กับอากาศช่วงนี้นะคะอากาศกำลังดีแต่ว่า อากาศบ้านมันมันขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคนวันก็เลยแบบว่า อืมถ้าได้วันหยุดได้อากาศดีๆก็คงดีนะทุกคนเนาะโอเคคลิปนี้วันกับคูเปอร์ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ <laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ เนี่ยทุกคนอยู่ด้วยกันก็หอมกัน Where you going? Where? Stay here.